คุณรู้ไหมว่าทำไมบางคนทำงานอยู่หน้าที่เนี้ยเป็นสิบสิบปีแต่ยังไม่ก้าวหน้ายังไม่ขึ้นเป็นหัวหน้ายังไม่ไปถึงไหนเพื่อนบางคนไปเป็นผู้จัดการไปทำธุรกิจตัวเองได้เงินเป็นร้อยล้านพันล้านไปแล้วแต่ตัวเองทำไมยังอยู่แค่นี้คุณรู้ไหมว่าเพราะอะไรเขาถึงเป็นแบบนั้น ครูบอกได้เลยมีอยู่อย่างเดียวที่เขาเป็นคือเขาไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเขาจะเอาอะไรเขาจะทำอะไรถ้าเกิดคุณต้องการอย่างแน่วแน่ทำไมคุณจะทำไม่ได้ทุกคนก็มีให้เห็นเป็นตัวอย่างคนที่เขาประสบความสำเร็จทั้งหลายอย่างตัวครูก็ตามถ้าเกิดครูไม่คิดมุ่งหวังว่าครูจะเป็นผู้จัดการว่าครูจะมีธุรกิจตัวเองมันก็ไม่มีทางได้คุณต้องฟันธงไปเลยว่าคุณจะเอาอะไรคุณจะเป็นอะไรคุณถึงจะประสบความสำเร็จอันเนี้ยมีคนมาบ่นกับครูเยอะไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างหรือว่าเพื่อนครูหรือว่าลูกศิษย์ที่ครูเคยคุยด้วยก็ตามหนูเรียนไม่เก่งอ่ะหนูโง่อะไรเงี้ยแล้วไปพูดว่าตัวเองทำไมอ่ะตัวเองต้องชมตัวเองดิไม่ชมตัวเองแล้วใครที่ไหนจะมาชมเราอ่ะมันไม่ได้ไงคุณต้องให้กำลังใจตัวเองแล้วกำลังใจเรามันมีวันหมดด้วยนะเราต้องให้กำลังใจตัวเองตลอดเราต้องรักตัวเองตลอดในพอยต์เนี้ยคุณจะมาบอกคุณว่าสิ่งที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้คือเป้าหมายไม่ว่ากี่ยุคกี่สมัยมันก็ยังเป็นอย่างเงี้ยครูเห็นมีหนังสือกำหนดเป้าหมายวางเป้าหมายเนี่ยมีเยอะแยะไปหมด นี่แหละเขาถึงบอกว่าเป้าหมายสำคัญแล้วครูก็ได้อ่านแล้วครูก็ได้ใช้มันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆครูจะบอกคุณว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้ตั้งเป้าหมายถ้าคุณมีเป้าหมายชัดเจนคุณจะเดินไปอย่างถูกทางเหมือนคุณเดินทางไปเชียงใหม่เนี่ยถ้าคุณไม่มีเป้าหมายว่าเฮ้ยฉันจะไปเชียงใหม่เนี่ยคุณขับรถไปเรื่อยเปื่อยก็ไม่มีทิศทางไป น้ำมันรถก็หมดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเงินก็ล่อยหลอไปเรื่อยๆแต่คุณยังไม่มีจุดหมายจะไปถึงยังไม่รู้จะนอนที่ไหนเลยเหมือนกันเป้าหมายชีวิตก็เหมือนกันคุณต้องตั้งธงปักธงเลยว่าฉันจะเอาแบบนี้ฉันจะเป็นแบบนี้คุณต้องเป็นแบบเนี้ยถ้าเป็นแบบนี้ได้คุณโตแน่นอนแซงหน้าคนที่ไม่คิดแบบนี้แน่นอนคุณอยากให้คนที่ทำจัดซื้อเป็นแบบนี้อยากให้คุณเป็นท็อปของสายอาชีพคุณโชคดีนะที่มาติดตามเพจครูเพราะครูหวังอยากให้คุณเนี่ยเก่งขึ้นโตขึ้นพัฒนาขึ้นทุกคลิปที่ครูบอกเนี่ยครูก็มีสอดแทรกในเรื่องพวกนี้ไปด้วยถ้าคุณจับจุดได้ขอให้คุณเอาไปต่อยอดอันนี้ค่ะครูก็มาบอกคุณเอาใหม่ตั้งใหม่เป้าหมายใหม่แล้วคุณก็พุ่งไปหามันพัฒนาไปหามันทำวันละเล็กน้อยมีเป้าดีกว่าไม่มีเป้าเดี๋ยวคุณก็ไปถึงเพราะคุณมีเป้าถ้าไม่มีเป้านี่เหมือนคนเลื่อนลอยโอเค ยังไงก็เรียนรู้เยอะๆเนาะครูจะบอกคุณเสมอ ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าหน้าที่จัดซื้อคนคุมผู้บริหาร เจ้าของบริษัทดูครูอยู่ ก็เอาทริคเอาเทคนิคไปต่อยอดไปบอกต่อนะคะ ครูก็หวังอยากให้คนทำจัดซื้อเก่งขึ้นทุกคน ยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ จากใจ Kruthanya ค่ะ